ติดไม้เพื่อนๆโอ้โห งัดเลย มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะไปออกหมายกันนะครับ เรามาดูนะครับ เหยื่อนะครับเหยื่อที่เรา จะเอาไปออกหมายนะ หลายคนอาจคิดว่าเอ้ยเอาไปทำไมเยอะแยะนะครับ ปลาแต่ละที่มันกัดไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆตัวเด็ดของเราก็เป็นตัวนี้นะครับ เบ็ดจะโผล่ขึ้นมาเลยนะ เห็นไหมครับ นี่คือตัวเด็ดนะครับสำหรับหมายไหนที่มันเคี้ยวๆหน่อยจะใช้ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้กัดดีนะครับ กัดดีกว่าตัวนี้นะกัดดีกว่าตัวนี้นะตัวนี้กัดดีมากแต่ว่า ถ้าเป็นหมายที่มัน เคี้ยวๆหน่อยมันจะกัดไม่โดนเบ็ดนะครับแค่กัดแล้วก็ดึงไปแล้วก็หลุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับตัวนี้สำรองไว้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยกัดตัวนี้ ถึงจะรูปแบบเดียวกันแต่มันไม่ค่อยกัดตัวนี้นะ มันชอบกัดตัวนี้ แล้วก็สำรองไว้สุดท้ายอันนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ครับ แล้วมาแนะนำอีกอันนึงนะครับ เห็นมีคอมเมนต์นึงนะครับบอกว่า ใช้น้ำมันอะไรนะครับ ก็จะมาแนะนำว่า ส่วนตัวผมใช้น้ำมันจักรนะครับ ผมว่าใช้น้ำมันเครื่องมันหนืดนะครับ ถ้าหยอดใส่ลูกปืนแล้วมันจะพาให้รอกมันหนืดมันจะไม่หมุนไม่คล่องนะครับ เวลาเราตีจะตีได้ไม่ไกลนะ นั่นแหละครับจระบี ไม่ต้องนะครับ <laughs> ใส่ถ้าจะใส่จริงๆใส่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่นะครับมันทำให้รอกหนืดนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับมองจากจุดนี้ไปนะครับ จะเห็นปลาช่อนอยู่2ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงไม้ที่มันล้มอยู่นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงน้ำลึกอีกตัวหนึ่งนะ เราจะตีเหยื่อ ลองดูนะครับว่ามันจะกัดไหมครับ
โดนครับ มาแล้วครับ เต็มปากครับ โอ้โหหัวโต <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ หัวโตครับ เฮ้ย หัวโตเพื่อนๆ <laughs> เอาใหม่ครับอันนี้ปล่อยไปนะครับ
เพื่อนๆครับ หมายของเราวันนี้นะครับ <laughs> สภาพหมาย กลางป่านะครับ เป็นบ่อแมคโครขุดไว้นะครับ กลางป่า ทุกปีมันก็มีตัวนะ แต่ปีนี้ไม่รู้นะครับมาดูกันครับ สภาพไม้กลางป่านะครับ โอ้ตียากมากเพื่อนๆ ตียากมากนะครับ โอ้โห โหดมาก ตียากมากนะเพื่อน ขนาดเล่นสูตรนะ โอ้ ค้างต้นไม้ไปเลย นะครับ ตียากจริงๆนะครับ หมายนี้สุดยอด น่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับมันไม่มีที่ตีเลย <laughs> ไม่มีจังหวะให้ตีเหยื่อเลย ผมไม่รู้จะตียังไงเลยครับ โอ้ยอมแพ้ครับย้ายหมายครับ โอ้ครับเพื่อนๆครับ <laughs> วันนี้หืดขึ้นคอนะครับ โอ้โหตีเป็นร้อยแล้วครับ ตีเป็นร้อยครั้งแล้วครับ <laughs> เพิ่งจะได้ตัวนะครับ โอ้ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ นี่ โอเคครับเนี่ยนะครับ เบ็ดโผล่ 100% นะครับ อย่าลืมพกติดตัวไปทุกหมาย <laughs> โอเคครับไม่ได้โฆษณาอะไรนะ ครับแต่ว่ามันใช้ดีก็บอกว่าใช้ดีเนาะ โอเคครับ ถ้าจะอุดหนุน เหยื่อก็ ติดต่อได้ <laughs> ต้องการครับ เพราะว่า ออกไม้บ่อยนะครับ โอเคเนี่ยนะครับ เหยื่อแบบนี้นะครับ กับปลาช่อนไซส์นี้นะครับ เพื่อนๆยังเห็นตัว พยายามจะโฉบอยู่นะครับ เราจะลองตีย้ำๆนะครับ ไม่ต่ำ น่าจะไม่ต่ำกว่า20 ครั้ง <laughs> โอเคครับดูกันครับ โอ้ไม้แบบ ต้องใช้ฝีมือนะครับ ตีได้ฝีมือนะครับ เมื่อกี้กัดนะครับ น่าเสียดายครับ เอาย้ำอีกรอบครับ เผื่อกัดอีกรอบนะครับ ส่วนมากจะกัดซ้ำนะ ตรงนี้ไม่กัดนะครับ อีกรอบครับ ไม่เอาครับ ตรงนี้มีตัวนะครับ แต่ยังไม่กัดนะครับเพื่อนๆลองอีกสัก 2-3 รอบนะครับ อาจจะกัดได้นะ มีตัวครับตัวใหญ่ด้วย ไม่โดนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ตัวติดไม้เพื่อนๆโอ้โห งัดเลย มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โหมาแล้วครับ โอ้ มันต้นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เอาจนได้นะเพื่อนๆนะ โอ้โห นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว <laughs> วัดแบบเป็น10 ครั้งนะครับถึงจะติดนะ โหมันสุดยอดมาก มันกัดหลายรอบแล้วนะครับแต่มันไม่ติดนะครับ โอเค มันกัดหลายรอบเพื่อนๆโอ้โหแต่มันไม่ติดครับมันเพิ่งจะเอาเนี่ยครับ โอ้โห อย่างใจเลยครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆครับ ท่ามกลางสายฝนครับเราคงต้องยอมแพ้แล้วครับ <laughs> ไปครับเข้าร่ม เข้าร่มกันก่อนครับ ฝนตกเพื่อนๆโอ้ เข้าร่มก่อนครับ แม่ว่าจะมา ย่างปลากินกลางวันซะหน่อย ฝนยันตกซะนี่ ไปครับเข้าร่มก่อนครับ ที่เข้าร่มไม่ใช่เพราะอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> โทรศัพท์ครับ ไปเข้าร่มกันก่อนครับ
ครับเพื่อนๆครับวันนี้ฝากผลงานไว้กับ เหยื่อนะครับ โผ 100% นะครับ กับบรรยากาศฝนตกวันนี้ครับ2 แต้มนะครับอ้วนๆครับโอเคได้หัวโตตัวนึงไม่เอานะครับ เอาครับวันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับฝนตกนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ไม่ได้ย่างปลาอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ขอตัวกลับบ้านครับฝนตกครับบ๊ายบายครับ